รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy We Trade In Trust We Trade FX Pro เทรดกับโปรครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro เทรดกับโปร Forex for you ครับเพียงแค่ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนวันนี้จะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street กันก่อนเลยครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป 0.24% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.41% NASDAQ ปรับตัวปิดลบมากที่สุดครับ 0.89% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันอังคาร หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเปิดรับสมัครงานเพิ่มขึ้นในเดือนกันยายน ซึ่งบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง และอาจทำให้ธนาคารกลางสหรัฐยังคงเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ สำนักงานสถิติของกระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยผลสำรวจการเปิดรับสมัครงานและก็อัตราการหมุนเวียนของแรงงานนะครับพบว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยนะครับซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงานเพิ่มขึ้น 437,000 ตำแหน่งสู่ระดับ 10.7 ล้านตำแหน่งในเดือนกันยายนสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงสู่ระดับ 9.85 ล้านตำแหน่งทั้งนี้ตัวเลขนะครับดังกล่าวเดี๋ยวนับว่าเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสนใจโดยมองว่ามาตรวัดภาวะตึงตัวในตลาดแรงงานซึ่งเป็นปัจจัยในการพิจารณานโยบายการเงินและก็อัตราของดอกเบี้ยครับทุกท่าน คุณแอนโทนีนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัท Ameriprise Financial ในรัฐมิชิแกนกล่าวว่านักลงทุนรับรู้ว่าเฟดเนี่ยต้องการทำให้ตลาดแรงงานและก็การจ้างงานชะลอตัวลงเพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจและฉุดเงินเฟ้อให้ปรับตัวลงแต่ว่าข้อมูลแรงงานที่มีการเปิดเผยล่าสุดเนี่ยก็ยังบ่งชี้นะครับว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกายังคงแข็งแกร่งมากนะฮะก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยใช้เป็นเหตุผลในการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปนะครับก็เลยสร้างแรงกดดันให้กับในส่วนของตัวตลาด Wall Street ครับในคืนที่ผ่านมาทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับนักลงทุนว่าเป็นอย่างไรนะครับคืนที่ผ่านมาก็ปรับตัวเข้าสู่แดนบวกประมาณ 1.84 เหรียญด้วยกันครับรับความหวังจีนเปิดประเทศครับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 2% ในวันอังคารขานรับกับความหวังที่ว่าจีนอาจจะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหลังจากใช้มาตรการเข้มงวดในการควบคุมโควิด -19 ซึ่งเป็นเวลาไม่นานนะครับในช่วงที่ผ่านมานอกจากนี้การอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ยังเป็นปัจจัยหนุนตลาดน้ำมันครับ สัญญาน้ำมันดิบดีตัวขึ้นนะฮะหลังจากที่นายหาวหงนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังได้โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียว่านายหวังหูหนิง หนึ่งในสมาชิกคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองหรือว่าโปลิตบูโรกำลังจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องการเปิดประเทศแล้วก็กำลังทบทวนข้อมูลด้านโควิด -19 ในต่างประเทศเพื่อประเมินสถานการณ์หากมีการเปิดประเทศโดยจีนนะครับมีเป้าหมายที่จะผ่อนคลายกฎระเบียบในการควบคุมโควิด -19 ในเดือนมีนาคมปีหน้านี้ครับนอกจากนี้สัญญาน้ำมันดิบจะได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับทุกท่านการอ่อนค่าของดอลลาร์ก็สร้างปัจจัยสนับสนุนให้กับราคาทองคำของเราในช่วงของคืนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามครับราคาทองคำก็มีการชะลอกำลังปรับตัวลงมาบ้างหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ยนะครับพบว่าดีกว่าคาดการณ์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ลบทั้งทองคำและก็ตลาดหุ้นแต่ตอนนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,649 นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆก็อาจจะทำให้ฝั่งขาเซลล์คนที่ติดอยู่ที่ด้านล่างรู้สึกกังวลใจบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ยังต้องบอกว่าภาพรวมแล้วเทรนด์หลักของทองคำเนี่ยยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่ติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับนักลงทุนครับในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ